ครับการดึงข้อมูลจากเครื่องสแกนลายนิ้วมือด้วย USB นะครับ อันดับแรกให้เราเสียบ USB ไปที่ใต้ตัวเครื่องตัวนี้นะครับ เสียบเรียบร้อยแล้วนะครับ กดเมนูที่ตัวเครื่องครับ จากนั้นเลือกเมนูบันทึกผู้ใช้กดเลขหนึ่งครับ จากนั้นกดเมนูที่สามนะครับ ผู้ใช้ทั้งหมด รอเมนูโหลดจะขึ้นว่าดึงข้อมูลสำเร็จนะครับ จากนั้นกดปุ่ม เอ เอส ซี กดเลขสองนะครับ ดาวน์โหลด กดเลขหนึ่งนะครับ ดึง USB ครับ จากกดเลขหนึ่งครับ ดึงบันทึกเวลา แล้วก็กดเลขสองครับ ดึงบันทึกเวลาออก จากนั้นนะครับ กด เอ เอส ซี ครับ เรียบร้อยแล้วก็สามารถดึง USB ออกได้เลยครับ